ไปมึงตัดผมทรงไหนไหนเอาเข้ามาดิถ้าผมตัดทรงนี้โอเคไหมหันข้าง เนี่ยทรงเนี้ย ตัดแค่มองนี้ออก ข้างล่างก็ตัดออกนิดนึงแต่ว่าข้างเทิงนี่ก็เลี่ยมๆมึงสินะ
อ๋อใครซื้อนมเปรี้ยว
พีวี
อุ้ยเดี๋ยวกูไปขโมยกินได้ไหม
หรือเปล่า
พี่วีครับขอกินนมเปรี้ยวได้ไหม
นุกจะเปลี่ยนไปเป็นเธอมันเริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะครับมึงเปลี่ยนเป็นเธอไปตอนนี้
ยัง
มึง
ผมชื่อปายก็ชื่อปายครับ
เอ้ยกูถามหน่อยไปถ้าสมมตินะมึงไปบ้านกูใช่ไหมแล้วแม่กูบอกอย่างนี้แม่กูมาบอกแบบนี้กับมึงว่าไปแม่ขอร้องนะรักกับนุกได้ไหมนุกมันรักไปมากเลย แม่รู้ว่าไปเป็นทอมไปก็คบผู้หญิงก็ด้วยก็ได้คบนุกด้วยก็ได้
ไม่ครับไม่ สวัสดีครับป๋า
จะยอมปฏิเสธแม่กูเหรอ
ขอบคุณครับ
แต่แม่กูเสียใจนะไป
ครับ ปักงุก
แม่เนี่ยแม่กูเข้ามาดูแล้วเนี่ยกูเลยพูดให้มึงฟัง
เอ้ากูก็เคยไปบ้านมึงอยู่นะ
แต่ตอนนั้นมันยังไม่นี่ไงแล้วถ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไม่มีทางนะครับเอาทรงที่ปลายอย่าให้มันมาเรียนแบบทรงผมผมนะครับ
กูก็ตัดกับมึงตลอดอะไปทุกครั้งอะ
ไป เหรอ
เออ
มึงเรียนแบบทรงผมกูเหรอ
ไม่เราก็ไปตัดด้วยกันตลอดเราเป็นแฟนกัน
เหรอ